คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเที่ยงนะคะ คุณเพชรมาอันดับหนึ่งเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีคุณพัฒนะคะ สวัสดีคุณปูรุนะคะ คุณต้อง สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณคุณกี้นะ ส่งหัวใจให้ ส่งดอกกุหลาบ สวัสดีคุณแนนนี่นะคะ อ่าสวัสดีคุณ คุณแมว คุณยูเซอร์นะ หมออ่านตามชื่อ ไอ ดี นะ สวัสดีคุณแพทนะคะ คุณน้ำอ้อยนะคะ คุณไทย <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะ ตอนใกล้เที่ยงนะคะ คุณโช คุณคิม คุณ คุณต้อง ต้นปีดูกับคุณหมอไปแม่นมาก ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณวามา คุณจินตนา คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ ใครเข้ามาแล้วหมอฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะ topic ในวันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวหมอขอเขียนก่อน มันเขียนได้ใช่ไหม <laughs> โอเค topic ในวันนี้จะเป็นในหัวข้อของคนแอบรักนะ คนแอบรักจะสมหวังไหม เออ คนแอบรักจะสมหวังไหม ใครไม่แอบแล้วก็แอบฟังได้นะ <laughs> ใครไม่แอบแล้วก็แอบฟังได้ นะคะ เออ เสียงกล้องเหรอคะ ฟังคำทำนายตลอดแม่นมากขอบคุณนะคะ คุณณัชคนรัตน์ คุณพัฒสวัสดีค่ะ คุณสุสวัสดีค่ะ คุณแว สวัสดีค่ะ คุณเหมียว คุณวาริน คุณยูเซอร์ คุณนิก นะคะ เอ่อ เสียงกล้องหายกล้องยังคะ คุณเซมนะคะ โอเคสองร้อยคนละนะเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ topic ในวันนี้นะคะก็คือเรื่องคนแอบรักจะสมหวังหรือเปล่านะใครเป็นคนแอบรักแล้วก็ยังอยู่อยู่อยู่ในไลฟ์นี้นะเดี๋ยวฟังไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวหมอจะให้เลือกไพ่นะมีสามกองด้วยกันนะคะอาจจะไม่ได้หยิบมาทั้งกองเนาะแต่จะหยิบเป็นหลังไพ่มาให้กองที่หนึ่งนะคะ สอง แล้วก็สามนะคะอ่าใครทีมไหนเดี๋ยวบอกกันมานะคะอ่ะให้เวลาเดี๋ยวหมอหยิบเป็นขออนุญาตหยิบเป็นตัวแทนไพ่นะคะไพ่กองที่หนึ่งนะหลังไพ่กองที่สอง และหลังไพ่กองที่สามนะคะ หนึ่ง สองและสามนะคะสวัสดีคุณสมชัยคุณสอนนะคะ คุณ คุณภูมิภูมิจังเหรอคะ คุณขวัญคุณแบแบแบริออน คุณขนมครกคุณดุษฎีคุณตะวันคุณจามี่คุณ อ่าดินดีค่ะดูส่วนตัวทักมาได้เลยนะคุณปาบูคุณน้ำคุณแจนคุณเหมียวคุณปุ้ยปุ้ยคุณออส อ่า รักต่างวัยกับคนต่างชาติเดี๋ยวไว้หมอมาทำอันนี้นะคะ อ่าหัวข้อนี้นะรักต่างวัยกับคนต่างชาติโอเคได้เลยสวัสดีค่ะคุณมะปรางเนาะฟังคำทำนายแม่นตลอดอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะหัวข้อของเรานะจะเป็นเรื่องของคนที่แอบรักอยากรู้ว่าจะสมหวังในความรักหรือเปล่านะคะวันนี้หมอมีไพ่ให้เลือกนะคะ โอ้มีเลือกมาแล้วโอ้โห มีเลือกมาแล้วหมอไม่ทันได้ดูนะได้เลยค่ะใครสนใจดูส่วนตัวทักมาได้เลยนะ อ่ะ เสียงยังก้องอยู่ไหมคะเสียงโอเคไหมเอ่ย เสียงโอเคนะคะ อ่า topic นะคะวันนี้คือ คนแอบรัก จะสมหวังหรือเปล่านะคะกองที่หนึ่ง สอง สามนะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับชีวิตของคุณมากที่สุด จากนั้นค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือก ไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวจะมาฟังคำทำนายกันนะพิมพ์มาแล้วหลายๆคนพิมพ์เลือกกองมาแล้วนะคะ บางคนถ้ารู้สึกสับสนให้ฟังมากกว่าหนึ่งกองไปได้เลยนะคะเพราะมันอาจจะมีส่วนของคุณนะเนาะโอเค อ่ะให้เวลาอีกสักหน่อยนะสำหรับคนที่เข้ามานะคะ topic ในวันนี้คือคนแอบรักจะสมหวังหรือเปล่านะคะหนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สองและสามนะเออใครที่ไม่ได้มีภาวะแบบนี้ฟังอยู่ด้วยก็ได้แอบฟังได้นะคะเออแสดงว่ามีพลังอะไรดึงดูดอยากให้คุณมาฟังพลังงานนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะช่วงนี้กำลังเที่ยงบางคนกำลังจะกินข้าวกันอยู่อ่ะ ขออีกสักนิดนึงแล้วกันใครเข้ามาแล้วรบกวนแชร์ให้หน่อยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะกด ไลค์กดแชร์นะกดติดตามใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้หน่อยนะคะส่วนใครที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะอ่าหมอขอให้มันขึ้นไปที่สองร้อยคนอีกรอบนึงแล้วจะเริ่มอ่านคำทำนายแล้วกันนะคะเอ่อตอนนี้อาจจะบางคนอาจจะออกไปละเนื่องจากว่าอาจจะไปกินข้าวหรืออาจจะไม่แอบรักแล้วนะเป็นไปได้เหมือนกันอ่ะรออีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะอ่าให้เพื่อนๆได้เลือกคำทำนายกันนะช่วยแชร์หน่อยนะคะแชร์ออกไปนะคะจะได้กันอ่ะรออีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะอ่าให้เพื่อนๆได้เลือกคำทำนายกันนะช่วยแชร์หน่อยนะคะแชร์ออกไปนะคะจะได้รับฟังคำทำนายกันพร้อมๆกันเลยตรงนี้นะคะอ่าขอบคุณทุกคนที่แชร์ออกไปนะคะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะคนที่เข้ามาใหม่นะตอนนี้กำลังจะอยู่ในหัวข้อแอบรักอยู่จะมีโอกาสที่จะสมหวังหรือไม่นะคะเอ่อไพ่ให้เลือกสามกองหนึ่ง สองและสามติดตามแล้วขอบคุณมากค่ะนะคุณลำเพยนะสวัสดีคุณก๊อฟด้วยนะคะอ่า โอเคสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะหัวข้อแอบรักอยู่จะมีโอกาสสมหวังหรือไม่นะคะกองที่หนึ่ง สองและสามนะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้ก็ ตัดสินใจไปนะช่วงเวลานี้ใครเลือกได้แล้ว ก็ดูถ้าเกิดว่ายึดมั่นที่กองใดกองหนึ่งก็ตามนั้นเลยนะคะ <laughs> อ่าทักส่วนตัวมาได้ค่ะทักส่วนตัวมาได้เลยใครที่ สับสนให้ฟังทำนายมากขึ้นกว่าหนึ่งกองไปเลยนะมันน่าจะมีส่วนของคุณทั้งคู่เพราะอันนี้เป็นการทำนายแบบ เกือบจะส่วนตัวแต่มันก็ยังกว้างๆอยู่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลเนาะอ่ะ น่าจะได้เวลาแล้วนะจะได้ไม่เสียเวลาทุกท่านด้วยนะคะเริ่มเลยละกันนะคะแล้วก็ใครเข้ามาแล้วรบกวนแชร์ให้หน่อยดูแล้วลุ้นระทึกดีชอบทุกคลิปขอบคุณนะคะ <laughs> โอเคเริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนละกันนะคะกองที่หนึ่งนะคะแอบรักเขาอยู่นะจะมีโอกาสสมหวังหรือเปล่านะคะสำหรับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเพื่อนๆนะทำหน้าที่ปฏิคมบอกเพื่อนๆทีนะคะว่าวันนี้นะเป็นหัวข้อแอบรักนะแอบรักมีโอกาสสมหวังไหมมีไพ่ให้เลือกสามกองหนึ่ง สองและสามนะและตอนนี้หมอกำลังจะอ่านกองที่หนึ่งแล้วนะฝากบอกเพื่อนๆทีนะคะระหว่างที่หมออ่านจะได้ไม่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 ชะงักเนาะอ่ะโอเคเริ่มต้นจากคนที่กองที่หนึ่งก่อน แอบรักอยู่มีโอกาสสมหวังหรือเปล่าอะขอดูพลังงานของคุณก่อนเลยว่าคุณรู้สึกอะไรยังไงกับเขาคนนี้กันบ้าง ดูจากพลังงานต้องขอชื่นชมคนกองหนึ่งนะเออเรามันนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะเออเรามันเป็นคนใจสู้ <laughs> นะเออดูมีพลังงานของความมุ่งมั่นนะในการที่จะคว้าใจนะคว้าความรักของเขามาให้ได้ดูคุณมีความหวังดูมีกำลังใจที่ดีดูมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอ่ะแล้วเขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้างขอดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อยว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้าง ดูจากพลังงานต้องบอกว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ คนที่คุณชอบอยู่เนี่ยดูเหมือนเขามีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงหรือเป็นคนที่อาจจะมีเป้าหมายในชีวิตก็ได้นะคะเออมีเป้าหมายในชีวิตบางอย่างหรือกำลังโฟกัสบางสิ่งเช่นความเจริญเติบโตก้าวหน้าในชีวิตความเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน การเจริญเติบโตเอ่อหรืออาจจะเป็นเรื่องการเรียนก็ได้บางคนอาจจะเป็นนักเรียนเนาะมาฟังคำทำนายนี้ก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะกำลังตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการเอ่อไปสู่เป้าหมายของชีวิตหรือทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นความรู้สึกดีๆนะแต่ต้องบอกว่ามันยังมันยังไม่ได้ผลิบานเบ่งบานมากนักเพราะอะไรเพราะว่าเขามีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตที่เขากำลังโฟกัสหรือจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างอยู่อ่ะทีนี้มีโอกาสหรือเปล่าที่จะสมหวังนะคะมีโอกาสไหมที่จะสมหวังกับคนคนนี้ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อืม ดูจากพลังงานถามว่ามีโอกาสจะสมหวังไหมต้องบอกว่ามีนะแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปดังใจเราหรืออาจจะไม่รวดเร็วทันใจเราคือใจเราเนี่ยมันอยากจะสมหวังเร็วๆและอยากให้เขาตอบรับเร็วๆแต่อาจจะไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นนะหรือมีอีกเวนึงคือคุณอาจจะท้อไปซะก่อนนะคะเอออาจจะท้อไปซะก่อนอาจจะรู้สึกเอ่อรอนานจังนะแล้วก็รู้สึก อ่อนใจไปซะก่อนคนใจอ่อนอ่อนใจนะเออมันก็เลยจะทำให้เอ่อคุณอาจจะถอยนะหรือว่าออกจากความสัมพันธ์นี้ไปได้แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะสมหวังไหม ยังคงมีโอกาสอยู่ไพ่ยังคงขึ้นพลังงานของความหวังเพียงแต่ว่ามันอาจจะรอนานหรืออาจจะไม่เป็นไปดังใจคุณในบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะทีนี้ทำอย่างไรถึงจะสมหวังดังใจปรารถนาล่ะขอดูพลังงานหน่อยสิดูจากพลังงานนะไพ่ขึ้นพลังงานต้องอดทนนะกล่องที่หนึ่งนะหากคุณต้องการจะสมหวังกับคนนี้ต้องอดทนเพราะว่าตัวเขานะมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงและเขามีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะสมหวังคุณอาจจะต้องอดทนมากๆนะคะอดทนรออดทนรอคอยจังหวะที่เหมาะสมอดทนให้เขาเนี่ยอาจจะทำอะไรบางอย่างสำเร็จหรือประสบความสำเร็จนะเมื่อเขาเอ่อคว้าชัยหรือทำอะไรบางอย่างประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะเขาถึงจะหันกลับมามองในเรื่องของความรักแล้วคุณงามความดีที่คุณสร้างมาเนี่ยเออมันอาจจะทำให้เขามองเห็นคุณหรือว่าอาจจะทำให้เขาเอ่อเลือกที่จะเอ่อพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอันนี้เป็นไปได้เหมือนกันเออ จบแล้วนะสำหรับคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งนะคะอ่ะต่อมาคนที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับ topic ในวันนี้จะเป็นเรื่องของคนแอบรักนะคะจะสมหวังหรือเปล่านะคะ มีให้เลือก สามกองกองที่หนึ่งอ่านไปแล้วนะถ้าเกิดคุณเข้ามาจังหวะนี้คุณอาจจะเหลือเลือกกองที่สองกับกองที่สามนะก็ตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วเลือกไว้นะจะเอากองสองหรือกองสามนะคะเอ่อมันอาจจะเป็นคำทำนายของคุณส่วนคนที่เข้ามาตอนกองสามนั่นแหละกองสามอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็เป็นไปได้ ต่อมาคนที่เลือกกองที่สองนะคะเริ่มต้นกันเลยเลยดีกว่ากองที่สองนะคะ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะกองที่สองมีโอกาสที่จะสมหวังไหมขอดูพลังงานของคุณก่อนแอบรักเขาอยู่ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้าง แอบรักจริงๆเลยนะไพ่เนี่ยก็ขึ้นมาพลังงานชัดเจนเหลือเกินนะเออดูเหมือนคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขามากแต่บางทีบางทีนะเขาก็ดูนิ่งดูเฉยดูไม่หือไม่อือดูแบบไม่รู้คิดอะไรอยู่ดูไม่ออกเนอะเออแต่คุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขามากเลยและจนบางครั้งบางทีอาการของเขาที่มันดูไม่หือไม่อือหรืออะไรต่างๆมันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจรู้สึก เสียเซลล์รู้สึกท้อรู้สึกนอยนะอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับคุณอ่ะขอดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่สองหน่อยว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร กับคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกของเขาต้องบอกว่าคุณก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจนะเออคุณน่าจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจดีดูอยู่ด้วยแล้วก็แฮปปี้มีความสุขดีนะคะเออแล้วมีโอกาสไหมนะที่เขาเนี่ย กับคุณนะจะสมหวังหรือคลิกกันจูนกันแล้วก็ได้คบกันมีโอกาสหรือเปล่าถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เออดูมีโอกาสอยู่นะดูมีโอกาสอยู่นะมันเหมือนกับว่าความพยายามความดีงามที่คุณสร้างไว้หรือว่าคุณพยายามไปมันไม่สูญเปล่าเขาจะมองเห็นในสักวันหนึ่งและเขาจะรู้สึกว่า เอ่อคุณมีคุณมีความจริงจังจริงใจกับเขาเขาจะเห็นนะเพราะฉะนั้นคุณงามความดีอะไรต่างๆที่คุณสร้างมาคนที่เลือกกองที่สองนะในเรื่องของความรักขอให้คุณทำดีต่อไปทำดีต่อไปแต่ที่สำคัญต้องทำดีกับตัวเองด้วยเนาะก็คือทำให้ตัวเองร่าเริงแจ่มใสมีพลังงานบวกๆนะอย่าไปคาดหวังอะไรแบบ ทำให้ตัวเองเครียดอ่ะเออทำให้ตัวเองมีความสุขทุกวันถ้าเราแอบชอบเขาเราเห็นเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำทุกวันเป็นวันดีวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจเจอกันเมื่อไหร่ก็รู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานดีๆที่ทำให้เขายิ้มได้คุณ เอ่อการพยายามที่จะทำสิ่งดีๆเหล่านี้นะคือเขารู้สึกดีกับคุณอยู่แล้วนะเออเขารู้สึกดีกับคุณอยู่แล้วพอพอคุณทำดีกับเขาไปเรื่อยๆอ่ะวันหนึ่งมันเหมือนกับว่าเขาจะเห็นคุณค่าตรงนี้ของคุณอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เนาะที่แอบชอบอยู่คนกองสองแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ นะโอกาสสมหวังพอมีเพราะเขาจะเห็นคุณค่าเนี่ยทำยังไงที่จะทำให้เขารู้สึกดีกับคุณไปได้แบบมากๆเลยนะโอ้เนี่ยนะดูจากพลังงานต้องบอกคนกองสองคุณคุณต้องทำตัวเหมือนเหมือนเพื่อนเหมือน เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนสนิท ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นความสบายใจความรู้สึกสบายใจนี่แหละมันจะค่อยๆผูกพันแน่นหนานะค่อยๆผูกพันค่อยๆแน่นหนาค่อยๆรู้สึกดีนะเออรู้สึกไม่กดดันรู้สึกสบายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็อยู่กับเขาในวันที่เขาอ่ะมีความลำบากกายลำบากใจนะยิ่งคุณอยู่ในทุกสถานการณ์ของเขายิ่งมีโอกาสที่เขาจะยิ่งรู้สึกดีกับคุณแล้วก็มีโอกาสที่ ทุกครั้งที่เขาจะรู้สึกดีแฮปปี้มีความสุขหรือไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ทุกทุกช่วง อารมณ์ของเขาเขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกเพราะทุกครั้งเขามองเห็นคุณเสมอนะถึงคุณจะไม่ได้พูดอะไรแต่คุณให้กำลังใจเขาอยู่ห่างๆอยู่ตลอดเวลาเขาจะรับรู้และสัมผัสได้เพราะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่เลือกกองที่สองถามว่ามีโอกาสไหมดูจากพลังงานอ่ะอีกหนึ่งใบโอ้โห โอ้ยกระดิ่งจะแตกคนที่เลือกกองที่สองมีโอกาสนะลูกนะเออ นะมีโอกาสจะสมหวังนะทำดีต่อไปนะทำดีต่อไปเออโอเค สุดท้ายแล้วค่ะกองที่สามอ่ะหมอขนลุกตีกระดิ่งไปขนลุกไปเออขนลุกก็ตื่นเต้นแทนคนกองสองนะมีโอกาสสมหวังอ่ะ คนที่เลือกกองที่สาม นะคะ คนที่เลือกกองที่สามอ่ะใครเข้ามาใหม่นะ ไม่ต้องเลือกเลยถ้าคุณกำลังแอบรักใครอยู่นะแล้วรู้สึกว่าอยากจะรู้ว่ามีโอกาสสมหวังไหมนี่คือคำทำนายของคุณเลยนะคะขอบคุณของขวัญด้วยนะคะแล้วก็ใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดแชร์ให้หมอด้วยนะนะกดหัวใจกดแชร์ว่าถือเป็นกำลังใจถือเป็นค่าครูนะคะอ่ะกองที่สามคนแอบรักกองที่สามมีโอกาสที่จะสมหวังหรือเปล่าสับเลยนะคะอ่ะขอดูพลังงานของคุณก่อนคนที่แอบรักกองที่สามเป็นอย่างไรอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคุณน่าจะรู้สึก เอ่อคนที่คุณชอบอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากก็ได้นะเออมีเสน่ห์มากหรือมีเพื่อนฝูงเยอะเป็นคน friendly เข้าเข้ากับคนอื่นได้ดีนะอัธยาศัยดีมนุษยสัมพันธ์ดีนะหรือตัวคุณเองนะอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่ามีคู่แข่งเยอะหรือเปล่านะจะเข้าถึงได้ไหมนะคะมีโอมีมีจะมีโอกาสสมหวังหรือไม่คุณอาจจะกังวลใจตรงนี้นะคะอ่ะขอดูพลังงานของเขาที่มีความรู้สึกต่อคุณหน่อยว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่ตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันจะเป็นอย่างไรอ่าเข้ามาทันกองสามคุณเป็นกองสามไปเลยนะ <laughs> อ่าขอดูพลังงานหน่อยว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคนกองสาม อืม ต้องบอกว่าดูจากพลังงานตรงนี้นะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีดูเหมือนเขาก็มีความสนใจในตัวคุณหรือรู้สึกดีๆกับคุณเหมือนกันนะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะนะในเรื่องของความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าเอ่อเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเขาเหมือนกับว่าเขาก็จะศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ทำความรู้จักคุณไปแบบเรื่อยๆนะคะเออดูมีความรู้สึกดีๆนะเป็นความรู้สึกดีๆเป็นความรู้สึกเป็นมิตรด้วยและคนคนนี้เป็นคนที่อัธยาศัยดีใส่ใจผู้คนเป็นคนใจดีเป็นคนที่เอ่อนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมี คือเขาก็มีความเปิดใจอะนะมีความเปิดใจเป็นคนไม่ได้ปิดใจอะไรนะเปิดเปิดใจอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวทีนี้มีโอกาสที่คุณกับเขาจะสมหวังในความรักไหมมีโอกาสที่คุณจะสมหวังในความรักกับคนคนนี้ไหมขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อืม ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่ามีโอกาสสมหวังไหมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสมีไม่แน่ใจว่าคนที่ เอ่อเลือกกองที่สามนี้เนี่ยคนที่คุณชอบหรือคนที่แอบคุณแอบชอบอ่ะเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือเปล่า นะหรือว่าเพิ่งเลิกกับแฟนมาไหมหรือยังเลิกไม่ไม่ขาดหรือเปล่านะ คือถ้ายังเลิกไม่ขาดเนี่ย หรือว่ายังเคลียร์ไม่จบเนี่ยเป็นไปได้ว่าเอ่อโอกาสที่จะชัดเจนอ่ะมันจะชัดเจนเมื่อเขาจบกับคนของเขาก่อนนะแบบเคลียร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเออส่วนถ้าเกิดว่าเขาจบแล้วหรือเพิ่งจบอ่ะมันเหมือนกับว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาอ่ะมันยังลืมคนเก่าไม่ได้หรือว่ายังแบบ มีจิตผูกพันกับคนเก่าๆใครเก่าๆหรือยังเคลียร์อะไรต่างๆมันมันยังไม่จบสิ้นมันยังคาราคาซังอยู่มันก็เลยทำให้โอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยจะชัดเจนหรือสมหวังเนี่ยมันต้องมีการจบบางสิ่งบางอย่าง แบบเสร็จเรียบร้อยก่อนนะเมื่อจบแล้วเนี่ยมันถึงจะมีโอกาสที่คุณจะสมหวังกับเขาอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าต้องทำอย่างไรนะคะที่จะสามารถสมหวังได้ขอดูพลังงานนิดหนึ่ง ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าจะต้องทำอย่างไรที่จะสมหวังได้ เอ่ออันดับแรกต้องมีความจริงใจนะคะเอ่อมีความจริงใจนะคะแล้วก็ถ้าคุณ อยากจะสมหวังในความรักเนาะก็มีความจริงใจกับเขามีความจริงใจกับตัวเองแล้วทำเอ่อทุกๆวันนะคะให้เป็น ให้เป็นความรู้สึกดีๆนะสร้างบุญสร้างกุศลต่อกันและกันคือคือต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเขานะแล้วก็ทำสิ่งดีๆกับเขานะคะแล้วก็เปิดใจจริงใจนะมันมีโอกาสอยู่บ้างนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองที่สามในเรื่องของความสมหวังว่ามีโอกาสสมหวังไหมต้องทำอย่างไรถึงจะสมหวัง อืม นี่แหละอย่างที่บอกไปนะคะโอกาสสมหวัง นะสำหรับคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ยมันพอมีแต่ว่าอย่างที่บอกไปเลยนะต้องเอ่อ ทำทุกอย่างด้วยความจริงใจแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะต้อง เอ่อ พยายามทำให้เขารู้สึกว่าเราเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเขานะคะอยู่เสมออาจจะต้องอดทนหน่อยนะกองที่สามเนื่องจากว่าเอ่อไม่เอ่อ คนที่คุณแอบชอบเนี่ยเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วอยู่ในหัวใจในแง่ของอาจจะเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆหรือว่าอาจจะแบบเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเปิดรับอะไรใหม่ๆก็ได้นะเออมันก็เลยทำให้ต้องใช้เวลากับคนนี้แต่ต้องบอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนแล้วหัวใจอ่อนๆของเธอทำด้วยอะไรนะเพราะนั้นแล้วนะยิ่งเราเติมนะหยดน้ำเติมกำลังใจเติมความรู้สึกดีๆไปให้กับเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจะยิ่งทำให้เขาอ่ะรู้สึกกับคุณดีขึ้นนะเมื่อคุณทำความดีกับเขาต่อไปเรื่อยๆในจุดที่เขาแบบว่าสบายใจปลดล็อกในชีวิตแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานค่ะ อืมเห็นไหม เมื่อทุกอย่างมันปลดล็อกนะมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะก้าวหน้านะจะเดินไปข้างหน้าจะจะมีโอกาสที่จะพัฒนานะความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่งดงามได้นะเพราะนั้นกองสามอาจจะต้องอดทนนิดนึงใช่ไหมกองสามแม่นมากทำได้แต่อดทนใช่นะคะแต่ว่าถามว่ามีโอกาสไหมเนี่ยมันมีโอกาสเมื่อทำความดีไปเรื่อยๆนะคะก็มีโอกาสที่มันจะเดินไปก้าวก้าวไปข้างหน้าหรือความสัมพันธ์เอ่อต่อ continue ไปสู่ เป้าหมายนะที่คุณวาดหวังหรือวาดฝันไว้มีโอกาสอยู่เลยนะคะโอเคและนี่คือคำทำนายทั้งหมดนะคะของทั้งสามกองในหัวข้อที่ว่าแอบรัก นะจะสมหวังหรือเปล่านะคะอ่าวันนี้หมอมาในหัวข้อนี้เนาะส่วนกองสามอดทนจริงด้วยโอ้นะสู้ๆนะคะคนกองสามนะคะรักเขาอ่ะเออนะรักเขานะ โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทันนะคะเดี๋ยวหมอจะมีลงคลิปเต็มให้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วติดตามทุกช่องทางได้เลยมีคลิปเต็มให้ดูแน่นอนนะไปไปไปดูคำทำนายของตัวเองในช่องทางต่างๆได้นะคะแล้วก็ อาจจะมีคลิปสั้นๆนะคะมาให้ด้วยนะคะก็ใครเจอก็ถือว่าอาจจะเป็นพลังงานของคุณในช่วงเวลานั้นเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ โอเคมาทันกดหัวใจขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด ติดตามนะคะไม่ทันคำทำนายไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอลงลงคลิปเต็มมาให้นะคะก็ฝากติดตามด้วยละกันแล้วก็ใครที่บอกว่ามองไม่ค่อยเห็นหมอเท่าไหร่ก็เข้ามาดูโปรไฟล์สักหนึ่งรอบอาจจะช่วยได้นะคะโอเคติดตรงไหนนะก็ใครอยากจะดู เอ่อ ใครอยากจะดูส่วนตัวเนาะทักส่วนตัวมาได้เลยร้องเพลงก่อนไปเอาเพลงอะไรดีอะคะอืม <laughs> นะเพลงอะไรดีนะกล้องสามตรงมากน้อมรับโอเครอคลิปได้เลยค่ะนะคะก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ทานอาหารก็ขอให้ทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยนะคะหมอก็จะขอตัวไป รับประทานอาหารเหมือนกันตอนเที่ยงนี้นะคะ enjoy eating นะคะแล้วก็ happy day ขอให้เป็นวันที่มีความสุขวันที่มีความสำเร็จวันที่สมหวังวันที่มีแต่สิ่งดีๆทำให้คุณยิ้มปรี่ไปทั้งวันสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย